รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่คลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะเมื่อวานนี้ได้ชมกันไปบางส่วนนะคะวันนี้เปิดรายการพามาที่จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของคลังกลางที่นี่เลยนะคะเนื่องจากว่านี่คือจุดแรกรับโบราณวัตถุค่ะเมื่อมีโบราณวัตถุเข้ามายังคลังกลางนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ที่สำคัญอยู่สองกระบวนการหลักๆค่ะหนึ่งเลยก็คือสำรวจว่าโบราณวัตถุชิ้นนั้นๆมีความชำรุดเสียหายต้องนำเข้าสู่กระบวนการในการอนุรักษ์หรือไม่นะคะและสองก็คือว่าจะต้องมีการทำบันทึกฐานข้อมูลอย่างละเอียดทั้งการถ่ายภาพแบบที่เห็นอยู่ข้างหลังนะคะถ่ายภาพโบราณวัตถุทุกชิ้นทุกมุมมองเลยค่ะรวมทั้งเก็บข้อมูลทั้งรูปลักษณะและก็รายละเอียดของโบราณวัตถุแต่ละชิ้นเพื่อนำส่งเข้ายังฐานข้อมูลเป็นประโยชน์ในการสืบค้นเป็นความรู้ต่อไปนะคะแต่สำหรับรายละเอียดในการทำงานของคลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรวมทั้งห้องที่มีการจัดเก็บโบราณวัตถุและศิลปวัตถุที่เรายังไม่ได้ชมกันนะคะวันนี้มีอะไรอีกบ้างไปพบกับแขกรับเชิญของเราได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการคะ
สวัสดีค่ะพบกันอีกค่ะ
ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการนิตยากนกมงคลผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาดิฉันมาอยู่หน้าห้องที่เป็นห้อง
คลังโบราณวัตถุประเภทหินและปูนปั้นค่ะ
คลังโบราณวัตถุประเภทหินและปูนปั้น
ค่ะ
ที่ตอนที่แล้วท่านผู้อำนวยการบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีกว่าแสนชิ้นภายในคลังกลางเฉพาะห้องนี้มีกี่ชิ้นคะ
ใช่ค่ะ ห้องนี้อยู่ที่ประมาณพันกว่าชิ้นค่ะ
พันกว่าชิ้น
เป็นโบราณวัตถุประเภทอนินทรีย์วัตถุซึ่งเป็นวัตถุตามธรรมชาติ
อืม
เขาเคยอยู่กลางแดด เคยอยู่กลางแจ้งมา
อื ม
ก็จะมาอยู่ที่ชั้นล่างเพื่อที่จะปรับควบคุมสิ่งแวดล้อมให้สัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมภายนอก ห้องนี้จะไม่ได้ติดแอร์
ค่ะ อ๋อห้องนี้จะไม่ติดแอร์
จะใช้ระบบใช่ใช้ระบบการระบายอากาศโดยธรรมชาติ
แต่ห้องอื่นติดแอร์
ติดแอร์ใช่
เพราะว่าจริงๆของจริงนี่อยู่กลางแจ้ง
เขาเคยอยู่กลางแจ้ง
ต้องเจอแดดเจอฝนเจอลม
เราก็ เราก็ให้เขาอยู่ใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อมเดิม
อ๋อค่ะทีนี้ จุดนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดที่มีของที่มีน้ำหนัก ดังนั้นแปลว่าแต่ละชั้นแต่ละชั้นก็ไล่ไปว่าของเบาเบาขึ้นเหรอคะ
ก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบน อย่างเบาสุดก็คือหนังหรือผ้าจะอยู่ชั้นบนสุดนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างห้องนี้เรานอกจากพอเรากำหนดไว้ว่าห้องนี้จะเป็นคลังประเภทของหินและปูนปั้นก็จะออกแบบพื้นโดยเฉพาะ
ค่ะ
ต่อตารางเมตรเนี่ยเรานับรับน้ำหนักได้เป็นตัน
ค่ะ
เพื่อที่จะรองรับไม่นั้นเนี่ยถ้าน้ำหนักขนาดเนี่ยทั้งห้องเนี่ยหลายร้อยตันค่ะ
อ๋อค่ะ
พื้นอัดสุดได้ ก็มีการออกแบบพื้นของคลังเนี่ยโดยเฉพาะสำหรับโบราณวัตถุประเภทหินเลย
อืม ค่ะ
และด้วยน้ำหนักเยอะใช่ไหมคะ น้ำหนักหนักตัววัตถุเนี่ยมีน้ำหนักหนัก
ค่ะ
การออกแบบชั้น การออกแบบแพลตฟอร์ม หรือพื้นที่จะรองรับโบราณวัตถุเนี่ยก็จะต้องทำความออกแบบให้สะดวกกับการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างที่คุณสายสวรรค์เห็นที่เราอยู่ริมสุดเนี่ยจะเป็นกลุ่มของศิลาจารึกค่ะ
ค่ะ ค่ะตรงพื้นนี่นะคะ ค่ะ
คือจารึกเป็นหลักหินที่มีข้อความตัวหนังสือโบราณนะคะ เราก็จะออกแบบแพลตฟอร์มเป็นพื้นรองรับตัวจารึกอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ถ้าปกติถ้าเป็นพื้นที่เราขยับไม่ได้ เป็นแบบพื้นธรรมดา แพลตฟอร์มรองพื้นธรรมดา แล้วเราเรียงตัวจารึกเข้ามาเรียงเต็มพื้นที่ในการเข้ามาศึกษาหรือทำงานมันก็จะไม่สะดวก
ก็ลำบากนะคะ
ก็เลยออกแบบให้เป็นลักษณะของพื้นแพลตฟอร์มที่เคลื่อนย้ายได้
เลื่อนได้
เรามีตัวคล้ายมอเตอร์ช่วยในการเคลื่อนย้ายสมมุติว่าเจ้าหน้าที่อยากที่จะต้องการมาศึกษาจารึกชิ้นนี้
ค่ะ
เขาก็จะเคลื่อน move แพลตฟอร์มแต่ละแถว
ค่ะ
ออกขณะเดียวกันถ้ามีนักวิชาการ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของจารึกโบราณเนี่ยเป็นที่ต้องการศึกษาของนักวิชาการทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ค่ะ
ทีเนี้ยอย่างเนี้ยตอนเนี้ยอาทิตย์สัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งจะมา
อ๋อค่ะ
มาจากต่างประเทศนะคะมาศึกษาเรื่องของจารึกโบราณ
ค่ะ
เราก็การเคลื่อนแพลตฟอร์มได้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ศึกษาสามารถที่จะเข้ามาศึกษาตัวจารึกได้เลย
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องย้ายยกตัวจารึกออก
ยกไปยกมาก็ลำบากนะคะ เดี๋ยวเกิดเสียหายหรืออะไรขึ้นมา
ใช่ ใช่
แล้วก็
ใช่
การที่สมมุติว่าต้องการไปอยู่แถวนั้น จารึกหลักนั้นอะไรต่างๆ ก็จะได้เดินสบาย เพราะว่าเราเลื่อนให้เลยเป็นแพลตฟอร์มแบบนี้ค่ะ
ใช่
นอกจากตัวจารึกที่ที่เราเห็นแล้วเห็นบอกว่ามีจารึก จารึกสำคัญสำคัญ
ใช่
อย่างเช่นสีเทพนี่กำลังดังเลยค่ะกำลังลุ้น
ใช่ กำลังลุ้นกันอยู่นะคะมรดกโลกมีจารึกสีเทพหลักแรกที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านทรงพบ
ค่ะ
ท่านสำรวจพบเมืองสีเทพเป็นองค์แรก
ค่ะ
เมื่อ สองพันสี่ร้อย กว่านะคะ แล้วก็ได้พบจารึกองค์นี้ แล้วท่านก็เคลื่อนย้ายเข้ามาเก็บในพระนครเลยในกรุงเทพเลยกลัวหาย
ค่ะ โอ้โฮ กลัวหาย
เพราะตอนนั้นที่เวลาเราท่านพงท่านค้นพบเมืองโบราณแต่ละแห่งยังไม่สามารถไปกันขอบเขต
ค่ะ
ยังไม่ได้มีการอนุรักษ์หรือบูรณะตัวโบราณสถานฉะนั้นท่านอันไหนที่โบราณวัตถุไหนที่ถูกเคลื่อนย้ายออกจากที่แล้ว
ค่ะ
ท่านก็จะย้ายเข้ามาเก็บไว้ในกรุงเทพ
ค่ะ
และตอนนั้นก็คือที่เก็บก็คือที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนคร
ค่ะและตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่แล้วเรียบร้อย่ค่ะคุณผู้ชม
นะคะก็เก็บเลย ใช
นอกจากนั้นยังมีศิลาจารึกสำคัญอีกหลักหนึ่งก็คือที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง
ใช่ เมื่อที่ท่านพระองค์ท่านเสด็จเปิดและท่านได้เสด็จทอดพระเนตรนะคะท่านก็
ค่ะ
ตรัสกับผู้นำชมว่าชิ้นนี้ข้าพเจ้าได้เป็นได้ศึกษาครั้งแรกตอนที่ข้าพเจ้าได้ศึกษา
ค่ะ
ระดับปริญญาโท
โอ้โฮ
ที่คณะโบราณคดี
ค่ะ ตอนนี้ก็คือ จัดเก็บไว้ที่นี่อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ นอกจากเรื่องของจารึกแล้วในห้องนี้ก็จะมีบรรดา เอ่อ โบราณวัตถุประเภทหิน ประเภท ประเภท รูปปั้น
ใช่
อะไรต่างๆ
เป็นประติมากรรมค่ะก็ส่วนใหญ่โบราณวัตถุประเภทหินและปูนปั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโบราณวัตถุในวัฒนธรรมมีมาตั้งแต่สมัยทวารวดีนะคะอย่างสีเทพเนี่ยเป็นโบราณฐานตั้งแต่สมัยทวารวดีสมัยลพบุรีหรือเขมรในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะคะสมัยอยุธยา นะคะต่อเนื่องมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์
อืม ค่ะ
จะเห็นทางริมผนังสุดจะเห็นเป็นเหมือนราวสะพานมีอักษรจปร
ค่ะ
นะคะอันนั้นเป็นราวสะพานท่านคุ้นเคยไหมคะสะพานหัวช้างค่ะ
สะพานหัวช้าง
ที่ ที่ราชเทวีค่ะเมื่อได้มีการสะพานหัวช้างปัจจุบันเนี่ยมีการซ่อมปรับปรุงใหม่เนื่องจากมีการขยายขนาดผิวถนนให้กว้างขึ้นต้องการขยายผิวช่องจราจรก็จำเป็นที่จะต้องรื้อขอบสะพานเดิมไอ้ผนังของสะพานเดิมออก
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วครั้งนั้นด้วยความเป็นปูนปั้นสะพานเดิมเนี่ยสร้างแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นหนึ่งในกลุ่มสะพานชุดเฉลิมที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านสร้างในสมัยพระองค์นะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็คือทุกอย่างเป็นปูนปั้นออกแบบโดยสร้างโดย ชาวต่างประเทศที่พระองค์ท่านได้ให้เข้ามาจ้างให้เข้ามาทำงานให้เราอะนะคะด้วยความเป็นปูนปั้นเมื่อมีการขยายผิวถนนต้องรื้อสะพานออกมันก็แตก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันที่เราเห็นที่สะพานหัวช้างเป็นราวใหม่เป็นราวสะพานใหม่นะคะเป็นผนังสะพานใหม่
ค่ะ
ของเดิมย้ายมาเก็บที่นี่ค่ะ
ของเดิมอยู่ที่นี่คุณผู้ชม สะพานหัวช้างค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นประเภทปูนปั้นที่มาจัดเก็บอยู่ในห้องของหินและปูนปั้นค่ะ
ค่ะ นี่แค่ห้องเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าตามท่านผู้อำนวยการนิตยาไปชมห้องสำคัญอื่นๆกันต่อค่ะ มาถึงห้องนี้ก็คือขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้กรุณาเล่าให้ฟังนะคะว่าการออกแบบที่นี่เนี่ยก็คือจะจัดเก็บวัตถุโบราณแบบที่มีน้ำหนักมากๆไว้ชั้นล่างแล้วก็เบาขึ้นเรื่อยๆนี่คือชั้นบนสุดแล้วห้องนี้ห้องอะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นโบราณวัตถุประเภทของงาช้าง
งาช้าง
หนังสัตว์กระดูกค่ะก็จะอยู่ชั้นที่สามหมดเลยแบ่งเป็นสองห้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ใหญ่ๆนะคะห้องที่เราอยู่ด้านข้างจะเป็นงาช้างเขาสัตว์ค่ะจะเห็นว่าจะมีทั้งงาช้างขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะคะแล้วก็มีเขาสัตว์มีนอแรดนะคะโบราณวัตถุเหล่านี้เป็นโบราณวัตถุชุดแรกจากพระบรมมหาราชวังเลยค่ะในช่วงแรกที่เริ่มมีพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยก็คือช่วงรัชกาลที่สี่ท่านโปรดในเรื่องสะสมสิ่งของแปลกตอนนั้นไม่ได้มีเฉพาะโบราณวัตถุนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของของแปลกของหายากทรัพยากร
ค่ะ
นะคะก็เขาสัตว์กระดูกสัตว์เป็นของที่ท่านสะสมไว้เยอะมากนะคะเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าโปรดให้ย้ายพิพิธภัณฑ์จากพระบรมมหาราชวังมาที่พระราชวังบวรสถานมงคลซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครในปัจจุบันเขาสัตว์ทั้งหมดมาด้วย
ค่ะ ที่วังหน้า ค่ะ ก็พระราชทานมาหมดเลยมาจัดแสดงไว้แล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่คลังกลางเรียบร้อยแล้ว
มาอยู่ที่นี่ด้วย ค่ะ
ถ้ามาถึงนะคะคุณผู้ชมขอแนะนำเลยว่ามีงาช้างเรียกว่างาช้างต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช้างทรงของพระมหากษัตริย์อืม
ใช่ ที่สำคัญก็เลยงาของคุณพระเสวตวรวรรณนะคะเป็นงาของคุณพระนะคะก็คือช้างประจำพระองค์
ค่ะ ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
อ๋อ
ที่ทางเจ้าเจ้ากาวีระวงศ์ของเจ้าเมืองเชียงใหม่ทูลเกล้าถวายช้างองค์นี้มาเป็นคุณพระในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นช้างเผือกคู่พระองค์
ค่ะ
ช้างเผือกประจำรัชกาลเดิมเนี่ยคู่งาของคุณพระเนี่ยจะจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติช้างต้น
ค่ะ
นะในบริเวณของพระที่นั่งวิมานเมฆ
ค่ะ
หลังจากที่มีการปรับปรุงบริเวณเขตพระราชฐานนะคะตัวพิพิธภัณฑ์แห่งชาติช้างต้นก็ปิดตัวลงแล้วก็โบราณวัตถุงาช้างสำคัญก็มาอยู่ที่คลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินี้ทั้งหมดค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากงาช้างต้นแล้วงาที่มีขนาดย่อมๆลงมาอีกนี่คือมาจากไหนบ้างยังไงคะ
ก็ส่วนใหญ่จะมาตอนรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าที่พระองค์ท่านสะสมเหมือนว่ามีหัวเมืองต่างๆก็พบงาช้างช้างสำคัญก็จะทูลเกล้าถวาย
อ๋อ อืม คือสมัยโบราณเนี่ยงาช้างเป็นหนึ่งในเครื่องราชบรรณาการด้วยใช่ไหมคะเพราะเป็นของเหมือนกับเป็นของสูงอะค่ะเป็นของหายากแล้วก็ถือถือกันว่าช้างเนี่ยคือเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็คู่พระบารมีพระมหากษัตริย์
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มก็คืองาที่ใช้ในพระพุทธศาสนา
อืม
งาช้างงาเนี่ยถือเป็นวัสดุที่มีค่า
ค่ะ
นะคะไม่แพ้เงินและทอง
อื
นะคะ ด้วยว่าเป็นส่วนสำคัญของช้างนะคะ เป็นสัตว์มงคลนะคะ ตามความเชื่อของพุทธศาสนา
ค่ะ
ฉะนั้นงาช้างก็เป็นวัสดุสำคัญที่ในอดีตนิยมนำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูป
ค่ะ
แกะสลักเป็นส่วนสำคัญเครื่องใช้สำคัญของพระสงฆ์
ค่ะ หรือด้าม
นะคะ
ด้ามตาลปัตรด้ามพัดยศ
ด้าม ใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะเป็นวัสดุสำคัญที่นำมาประกอบสิ่งของแบบสำหรับบุคคลชั้นสูง
ค่ะ
ค่ะ ก็จะจัดแสดงอยู่ที่นี่
ๆ
มีทั้งตาลปัตร
โอ้โฮ
มีทั้งพระพุทธรูปงาช้าง มีทั้งเจดีย์งาช้าง
ค่ะ
นะคะ นอกจากงาช้างแล้วก็ยังมีงาสัตว์อื่นๆ เช่นนอแรด
อืม
นอแรดขนาดใหญ่เราเห็นครั้งแรกยัง เอ๊ะ เอ้ยเป็นนอแรดไหม
ใช่ไหม
แต่ใหญ่มากนะคะก็เป็นนอแรดโบราณที่สะสมมาฉะนั้นก็นอกจากโบราณวัตถุแล้วที่นี่ยังเก็บรักษาตัว
ค่ะ โอ้
นอและเขาสัตว์ที่สะสมมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า ซึ่งทุกวันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญในการศึกษาความรู้ในเรื่องของวิวัฒนาการของสัตว์
ค่ะ อืม
แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ คืออย่างถ้าเกิดว่าเป็นของแปลกของหายากที่เกี่ยวกับสัตว์ หรือเป็นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบบนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้สมมุตินะคะ ผอ. ว่ายังมีคนสะสมอยู่ตามบ้าน
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าลูกหลานเห็นแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้หวงแหน ไม่ได้อะไรต่างๆ นั่นก็คือสามารถที่จะนำมามอบให้กับพิพิธภัณฑ์ได้ไหมคะ
มอบได้เลยค่ะ เพราะว่าทางจะเห็นว่าเมื่อกี้ที่เราเดินมาในแต่ละคลังต่างๆ จะเห็นมีข้าวของที่อาจจะไม่ได้เก่าเป็นพันปี อยู่ในช่วงระยะร้อยปี นั่นแหละค่ะ ลูกหลานที่พ่อแม่สะสมไว้หรือเคยใช้ พอในรุ่นปัจจุบันเราไม่ได้ใช้แล้ว ก็นำมามอบให้กับ
อืม
ทางสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เพื่อเก็บรักษาเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ช่วงเวลาหนึ่ง
ค่ะ
ของประเทศไทย
ค่ะ คือถึงแม้ว่าจะเป็น เอ่อ ทรัพย์สมบัติส่วนตัวก็ตาม แต่ว่าเมื่อถึงยุคหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่ามัน มันไม่เหมาะกับเรา เราดูแลรักษาไม่ ไม่เป็น หรืออาจจะอยู่กับเราแล้วอาจจะเสียหายได้อะไรต่างๆนานานะคะ ทุกอย่างสามารถที่จะนำมามอบให้กับสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากรได้ เพื่อนำมาจัดเก็บรักษาแล้วก็ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลังไม่เฉพาะในครอบครัวของเราได้สืบทอดในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ตลอดไปนะคะ
ค่ะ
แบบนี้ก็เชิญชวนไว้ในรายการของเราเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ในไม่เพียงเท่านี้คือหนิงเห็นในนี้ก็ยังมีแบบเป็นอาวุธ เป็น
ใช
เป็นเครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆในเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
่ ใช่แต่ว่าก็จะเน้นวัสดุมาจากเขาสัตว์
ค่ะ
งาช้างนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นอินทรีย์วัตถุมาจากสัตว์ ก็จะนำตัวเครื่องใช้เหล่านั้นมาจัดแสดงอยู่ห้องที่ห้องนี้
ค่ะ
เพราะว่า งาช้างหรือเขาสัตว์เนี่ยจะต่างจากโลหะในการควบคุมสิ่งแวดล้อม
ยังไงคะ
ถ้าโลหะเนี่ยชื้นมากไม่ดีเดี๋ยวเกิดสนิม ขณะที่ถ้าเป็นงาช้างเขาสัตว์เนี่ยแห้งมากไม่ดีเดี๋ยวแตก
เพราะฉะนั้นก็คือปรับอุณหภูมิอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
ต้องเย็นและชื้นหน่อย
ใช่ค่ะ
โอ้
จะเห็นว่าถ้าใครเคยจำนึกถึงร้านจิวเวลรี่
อื
เวลาไปในตู้จิวเวลรี่จะเห็นมีแก้วตั้งแก้วใส่น้ำตั้งอยู่
ม ค่ะ
อันนั้นคือหลักการเดียวกัน คือว่า
ให้มีความชื้นอยู่ในตู้อ๋อ
มันต้องมีความชื้นหล่อเลี้ยง เพราะไม่นั้นอย่างงาช้างหรือเขาสัตว์เนี่ยมันจะแตกตัวถ้ามันแห้งไป
จะกรอบ อย่างนี้ค่ะ ได้องค์ความรู้มากๆเลยนะคะ แค่เดินชมในระยะเวลาอันจำกัดเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะมาชมกันได้ คนที่สนใจจะศึกษาค้นคว้าก็สามารถที่จะมาศึกษาค้นคว้าได้อย่างละเอียดได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังมีอีกจุดหนึ่งค่ะ พักกันสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้าเชิญผู้อำนวยการนำชมอีกจุดหนึ่งสำคัญก็คือเป็นประเภทเครื่องแต่งกายที่เป็นผ้าโบราณนะคะ
ค่ะ เป็น
สักครู่กลับมาค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ ติดตามเรื่องราวของคลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมาสองตอนต่อเนื่องยังไม่จุใจเลยค่ะผอ.คะ ห้องนี้เหมือนกับจะต่อเนื่องจากที่เราดูงาช้างเขาสัตว์มาเมื่อกี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือมีจัดเก็บเป็นเป็นล็อกเกอร์เรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ในนี้มีอะไรคะ
ค่ะ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของห้อง อ่า อินทรีย์วัตถุ
ค่ะ
ห้องนู้นจะเป็นงาช้างผ้านะคะ ส่วนห้องนี้จะเป็นหนังใหญ่
ค่ะ
หนังใหญ่ก็คือเป็นมหรสพที่เล่นกับเงานะคะ
อืม ค่ะ
ปัจจุบันก็พอเห็นอยู่บ้าง แต่จริงๆหนังใหญ่ถูก
ค่ะ
อ่า เป็นที่นิยมเล่นกันมาตั้งแต่สมัยต้น ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว และตัวหนังใหญ่เนี่ยถูกยังถูกเก็บรักษาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ค่ะ อื ม
กรมมหรสพที่อยู่ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยรัชกาลที่หก ยังคงเก็บรักษาตัวหนังใหญ่ที่สืบเนื่องมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่ใช้เล่นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งรัชกาลที่หกจึงได้ปรับเปลี่ยนองค์กร
ค่ะ
ในที่สุดตัวหนังใหญ่ตกมาอยู่ที่สำนักการสังคีต กรมศิลปากรเอง
อืม ค่ะ
นะคะ หลังจากนั้นมาก็ด้วยเป็นหนังใหญ่โบราณเนาะ เล่นไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็เลยส่งเข้ามาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแล้วจัดเก็บอนุรักษ์
จัดเก็บอนุรักษ์ดีกว่า
เราก็ทำการซ่อมเพราะว่าหนังใหญ่มันผ่านการเล่น
อืม
มาบาง บางครั้งจัดเก็บไม่ได้ จัด จัดเก็บไม่ดี จับตั้งไว้
อืม
บางทีหนังใหญ่ก็หัก บางทีก็งอ
มันจะเริ่มจากแอ่นงอก่อนใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็หักอืม
ใช่เพื่อความเป็นหนังวัวเพราะเป็นหนังวัว เสร็จพอส่งมาที่เรา ก่อนที่เราจะเข้ามาจัดเก็บนักอนุรักษ์ นักวิทยาศาสตร์จะต้องทำการอนุรักษ์ให้หนังใหญ่เรียบ
อื
แต่ถ้าขาดแล้วก็ขาดเลยนะคะ แต่เราแค่ว่าซ่อมสภาพที่เหลืออยู่ให้ยังคงอยู่
อืม ค่ะ
ทีนี้เมื่อด้วยผ่านระยะเวลามานับร้อยปีแล้ว ในการจัดเก็บเนี่ยหนังใหญ่ตั้งไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะ
จำเป็นต้องวางในแนวระนาบ
ค่ะ
ฉะนั้นห้องคลังหนังใหญ่เราจึงออกแบบเป็นตู้เป็นลิ้นชัก
อ๋อ
ลิ้นชักขนาดใหญ่ หนึ่งลิ้นชักเนี่ยจะเก็บหนังใหญ่หนึ่งตัว
ค่ะ
นะคะ เรียง
ขออนุญาตไปดูค่ะ
ลำดับขึ้นมาเลยค่ะ หนึ่งชั้นแต่ละชั้นก็จะ
นี่คือแต่ละชั้นคือหนังใหญ่หนึ่งตัว
ใช่หนึ่งตัว ใช่ ขนาดของหนังใหญ่ก็ขนาดเท่าชั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ในแต่ละชั้นเราก็จะรองด้วยกระดาษไทเวกที่ไม่มีกรด เป็นการป้องกันไม่ให้หนังใหญ่โดนกรด
อื
ซึ่งบางทีตู้มีสี
ม
ซึ่งอาจจะมีเคมีอยู่ ดังนั้นเรารองด้วยกระดาษไทเวกที่ไร้สาร
อืม ค่ะ
ซึ่งตัวหนังใหญ่จะไม่แตะตัวพื้นตู้เลยนะคะขณะเดียวกันในในแต่ละชั้นเราก็จะมีตัวซิลิก้าเจลช่วยในการควบคุมความชื้น
ค่ะ โอ้ละเอียดมาก
ในแต่ละชั้นด้วยเพื่อให้หนังใหญ่เนี่ยยังคงสภาพอยู่ หนังใหญ่คล้ายๆเขาสัตว์นะคะ แห้งก็ไม่ได้
อืม อืม
ชื้นมากก็ไม่ได้
อืมค่ะ
ก็ยังเพราะถ้าแห้งก็จะกรอบเหมือนกับเขาสัตว์เลย
ค่ะ
ก็จะมีวิธีการดูแลรักษาที่ค่อนข้างซับซ้อน
ค่ะ
เพราะว่าวัตถุประเภทของอินทรีย์วัตถุเนี่ยค่อนข้างอ่อนไหว
ค่ะถ้าจะศึกษาแล้วก็ทำหนังสือมาขอเป็น
กับสภาพแวดล้อม
ขอเป็นประเภทหรือเป็นตัวหนังตัวนั้นตัวนี้อะไรต่างๆเนี่ยก็คือได้เลยทั้งหมดนี้น่าจะคิดเท่าเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้หนังใหญ่เรามีเป็นหลักร้อยค่ะ หลักร้อยเพราะหนึ่งชั้นคือหนึ่งตัว
ค่ะ
หนึ่งลิ้นชักคือหนึ่ง หนึ่งรายการ
ค่ะ
ค่ะ แต่ยังมี
ซึ่งจริงๆแล้วก็ดูในเว็บก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ ดูดูใน
<laughs>
ตอนนี้เรามี เนื่องจากโบราณวัตถุที่นี่จำนวนเยอะค่ะ ถ้าอยากเห็นรายการชัดๆ
ค่ะ
นอกจากภาพที่ประกอบอยู่ในฐานข้อมูลแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมีกรมศิลปากรออกแบบ Smart Museum เป็นแอปพลิเคชันนะคะ
อื มค่ะ
ดาวน์โหลดเข้าไปปุ๊บจะเห็นเป็นลักษณะของ Virtual Museum ก็คือ
ค่ะ
จะถ่ายภาพ จะเห็นห้องคลังทุกห้องเลยค่ะไม่ได้
เห็นห้องคลังทุกห้องแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย
ไม่สามารถเข้าไป ใช่
ถึงแม้ว่าตัวจะเข้าไปไม่ได้ แต่เห็นทุกอย่างที่อยู่ในนั้น
ใช่
อันนี้ก็ทดแทนความ
ใช่
ความสงสัยใคร่รู้ แล้วก็อยากจะศึกษาสิ่งที่อยู่ในนั้นได้เลย
นอกจากนี้เนี่ยก็จะเราเลือกโบราณวัตถุชิ้นสำคัญชุดแรกนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ รายการนะคะ
อืม
แล้วก็ถ่ายเป็นภาพชัดเจนมากค่ะ เห็นมุม สามร้อยหกสิบ องศาของรายการวัตถุชิ้นนั้นเช่นมีหนังใหญ่พระนครไหวที่เมื่อสักครู่นี้เล่าไปด้วย
อืม อื ม
แล้วก็จะเลือกชิ้นเอกขึ้นมาแล้วถ่ายภาพอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถดูได้ใน Smart Museum
Smart Museum นี่เราสามารถดูได้จากที่ไหนก็ได้
ใช่ค่ะ แค่โหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Museum
อ๋อเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ
นะคะ
แล้วก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกลอยู่ต่างจังหวัด หรือบางทีอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนี่แหละ แต่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมา ก็ทดแทนได้ด้วยการเข้าไปดูใน Smart Museum
ค่ะ
ห้องนี้แหมอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
เห็นอะไรสำคัญสำคัญอยู่เยอะเลยค่ะ
สวยมาก
มีตั้งแต่ตั่งเตียง
<laughs> ใช
บานประตู
่
แล้วก็มีตราอามแผ่นดินแกะสลัก
ใช่ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องคลังโบราณวัตถุประเภทไม้
ค่ะ
จะแยกเป็นประเภทไม้ที่เป็นเครื่องเรือนเฟอร์นิเจอร์ อย่างที่เราเห็นเป็นตั่งโบราณ
ค่ะ อ
นะคะ ส่วนใหืญ่ตั่งเหล่านี้
มฝังมุกเอยอะไรเอย
ใช่มีการตกแต่งประดับด้วยอะไรไม้แกะสลัก
ค่ะ
พื้นเป็นหินอ่อนนะคะ อันนี้ก็หินอ่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีประดับมุกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นตั่งที่ใช้ในวัง
ค่ะ ค่ะ
และวัดสำคัญ ซึ่ง
ค่ะ
ตกทอดมาแล้วก็เมื่อไม่ได้ใช้ก็นำมาเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ยังคงนำมาเก็บไว้ทั้งหมดที่คลังกลางแห่งนี้
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเราอะนะคะ เป็นตราอามแผ่นดิน
อันนี้มาจากไหนคะ
บุคคลเอกชนนะคะ ท่านมอบให้ ท่านคงเหมือนกับว่าเคยเป็นตาที่ติดอยู่ประจำหน่วยงานในสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
แล้วตาตาเนี้ยปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วเปลี่ยนแล้ว
อื ม
ทีนี้ในเวลานั้นคงได้มีการปรับปรุงหน่วยงานนั้นแล้วตราเหล่านี้ไม่ได้ถูกเก็บรักษา
อืม
แล้วคงมีคนเอาไปเก็บ มีบุคคลที่เขาไปสะสมเก็บรักษา
อื ม ค่ะ
แล้วเขาก็นำมามอบให้กรมศิลปากร
โอ้ งามมากเลยค่ะ
เป็นตราที่แสดงถึงขอบเขตของประเทศไทย อาณาจักรสยามในสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
จะเห็นว่าตรงกลางจะมีสามช่อง ข้างบนเป็นช้างสามเสียน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นช้าง อีกฝั่งหลังก็จะเป็นกริชไขว้กัน
อืม
แสดงถึงพระราชอาณาเขตของสยามในสมัยรัชกาลที่ห้าก็คือเหนือก็คือช้างก็คือล้านนา
เหนือจรดใต้อะไรก็อ่า ค่ะ
นะคะ มีช้างของทางฝั่งหลวงพระบาง
ค่ะ
ช้างของทาง
ล้านช้าง
ล้านช้างนะคะแล้วใต้เป็นกริชก็คือทางภาคใต้
ค่ะ ค่ะ
นี่คือแสดงสัญลักษณ์ของอาณาเขตของราชอาณาจักรสยามในเวลานั้น ซึ่งประกอบไปด้วยภูมิภาคที่มีวัฒนธรรม
อืม
มีผู้คนที่มีรากวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง แต่ทั้งหมดก็คือเป็นประชากรสยามในเวลา
เห็นไหมถึงแม้ว่าเป็นตราอามแผ่นดินที่ไม่ได้ใช้ต่อเนื่องมา แต่มันก็บอกเล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์ในสมัยนั้นผอ.ขาสนใจบานประตู
ใช่ อันนี้เป็นบานประตูของมาจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เคยอยู่ที่หอพระมณเฑียรธรรมในพระบรมมหาราชวังค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นบานประตูที่ถ้าใครเคยไปพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครจะมีอีกคู่หนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
มีสองคู่ คู่หนึ่งจัดแสดงอยู่ที่ห้องเอ่อไม้ปณิตศิลป์ไม้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนคร
ค่ะ
อีกคู่หนึ่งนำมาเก็บรักษาอยู่ที่นี่
อืม
ที่บนบานประตูจะมีบุคคลสองคนอยู่
อืม
เป็นเสี้ยวกัง
เสี้ยวกลาง
เสี้ยวเสี้ยวกลางก็คือทวารบาล
ค่ะ
ตามความเชื่อของประตูที่จะเข้าสู่โบสถ์หรือพระราชวังเนี่ย ก็จะต้องมีทวารบาลที่ปกปักรักษากันสิ่งไม่ดีหรือว่า
อืม ไม่ให้ภูตผีปีศาจเข้าให้ข้างในนี่คือเป็นสิ่งมงคลอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปสู่ในพื้นที่ตรงนั้น ทีนี้โดยคตินิยมของการทำรูปทวารบาลก็ขึ้นอยู่กับ ธรรมเนียมนิยมหรือความนิยมในแต่ละยุคสมัย ในช่วงต้นรัตนโกสินทร์หรือช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเรามีความใกล้ชิดกับศิลปะจีน
อืม
เรามีความใกล้ชิดคุ้นเคยกับวัฒนธรรมความเชื่อของจีน
ค่ะ
เราก็เอาความเชื่อของจีนมารวมประยุกต์
อืม
รวมกับความเชื่อเรื่องทวารบาลของไทย
ค่ะ
ด้วยการแกะสลักรูปทวารบาลตามความเชื่อแบบไทยแต่เป็นรูปเซี่ยวกัง
อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเอกลักษณ์ที่แบบแสดงเรื่องของศิลปกรรมแบบประเพณีนิยมในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ได้เป็นอย่างดีค่ะ
โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ผอ.ขาในห้องนี้ยังมีอีกมากมายเลยนะคะ เช่นเตียงตั่งแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น แล้วก็เอ่อเรื่องของผ้าก็ยังอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าที่นี่คือแหล่งรวบรวมโบราณวัตถุศิลปวัตถุที่เป็นของแผ่นดิน เป็นทรัพย์ของแผ่นดิน
เป็นทรัพย์ของแผ่นดิน
แล้วก็ดูแลรักษาโดยสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ กรมศิลปากร มีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบ มีการขึ้นทะเบียน มีการทำข้อมูลเชิงวิชาการไว้อย่างสมบูรณ์เรียบร้อย พร้อมที่จะให้บริการสำหรับผู้ที่สนใจจะศึกษาค้นคว้าในเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งนะคะ ในวันพิพิธภัณฑ์ไทยประจำปีนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า กันยายน ก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะคะผอ.คะ
ค่ะ
ค่ะ และทีนี้คนที่มาไม่ได้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราสามารถที่จะเข้ามาสืบค้นข้อมูลรวมถึงศึกษาเรียนรู้องค์ความรู้ที่อยู่ในนี้ได้จากไหนบ้างคะ
ค่ะ มีหลายช่องทางเลยค่ะ
ค่ะ
ช่องทางแรกคือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Museum
Smart Museum
S M A R T
ค่ะ
M U S E U M นะคะ Smart Museum ในนั้นก็ถ้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
อื ม
สามารถจะเข้าไปเลือกดูที่คลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จะได้เห็นห้องคลังต่างๆ ในลักษณะของ Virtual Museum นะคะขณะเดียวกันเราได้ดาวน์โหลดขึ้นภาพของโบราณวัตถุชิ้นสำคัญ
โอ้
เจ็ดสิบ รายการ เป็นลักษณะที่ถ่ายภาพ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถเห็นโบราณวัตถุทั้ง เจ็ดสิบ รายการนี้ในทุกมุม
อื
อย่างชัดเจนนะคะ
มเพราะฉะนั้นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนเลย
ใน
Smart Museum
ค่ะ
แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ในลักษณะของฐานข้อมูล ฐานจะเห็นว่าโบราณวัตถุที่นี่นับแสนรายการ ทั้งหมดเราบรรจุไว้ในฐานข้อมูลโบราณวัตถุศิลปะวัตถุ หากท่านไม่สะดวกที่จะมาสอบค้นที่ห้องฐานข้อมูลของเราสามารถเข้าทางเว็บไซต์ที่บ้านได้เลยค่ะ
ค่ะ
เข้าไปที่ find antiques dot fine arts dot go dot th
Find Antique
F I N D
ค่ะ
antique A N T I Q U E S
ค่ะ
dot fine arts
dot fine arts dot
dot go
go dot th
dot th นะคะ
ค่ะ ไม่แค่นั้นนะคะ ตอนนี้คนใช้ Facebook กันมาก ก็มี Facebook Fanpage ด้วย
ใช่ค่ะ Facebook Fanpage Central Storage of National Museums
ค่ะ ค่ะ
คีย์คำนี้เลยค่ะ Central Storage of National Museums
ค่ะ ก็คือคลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินั่นเองนะคะ
พิพิธภัณฑ์
นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ยุคใหม่ที่ปรับตัวใช้เทคโนโลยี แล้วก็ใช้สื่อสังคมออนไลน์เข้าถึงให้กับคนที่สนใจได้ทุกระดับอย่างกว้างขวางต่างจากเมื่อก่อนมากเลยนะคะตอนนี้เราสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทั้งแบบมากับตัว
ค่ะ ได้
แล้วก็ผ่านทางเทคโนโลยีต่างๆ ผ่านทางการสื่อสารออนไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะ
ยินดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้ท่านผู้อำนวยการนิตยากนกมงคล ผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ และดิฉันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ